สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซ้อลูซี่สล็อตซิ่งซ้อตัวจริงเสียงจริงต้องซ้อลูซี่สล็อตซิ่งเท่านั้นนะคะ อ้าว โบนัสแตกซะแล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งจะเข้าเกมมาไม่นานนี้เองนะคะสำหรับเกม My Lord จากค่าย PS หรือ Playstar นั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวซ้อลูซี่จะเลือกเป็นอันกลางแล้วกันนะคะ เลือกผลการคูณนั่นเองนะอ่ะคูณ1นั่นเองนะคะ เป็นชื่อ Multiply อะค่ะ Free Spin งั้นเป็นตรงกลางแล้วกันสีชมพู โอ้โห free spin 10 ครั้ง ถือว่า free spin สูงสุดแล้วนะคะในรอบนี้นะคะ มาว่ากันต่อเลยนะคะ วันนี้เนี่ยซอจะพาทุกคนมาเล่นเกมในค่าย PS หรือว่า Playstar กันอีกเช่นเคยเลยนะคะ ซึ่ง bet เดิมพันที่ซอลงไปวันนี้ก็ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เป็นสล็อตทุนน้อย เป็นสล็อตหลักสิบเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน วันนี้เนี่ยซอก็อยากจะมาแนะนำเกม My Lord นั่นเองนะ เป็นเกมเหมือนชายาหญิงนั่นเองนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าเกมอะไรนะ แต่ซอก็เรียกว่าเกม My Lord นั่นเองนะ ก็เป็นองค์หญิงต่างๆนั่นเองนะ ซึ่งซอก็เลือกเป็นสีชมพูมานั่นเองนะ ก็เป็น free spin กัน 10 ครั้งกันไปเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ได้เงินรางวัลกันไปแล้วที่ 475 บาทนะคะ ก็ถือว่า ครึ่งๆนะ 1,000 นี่ได้ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย กับ bet เดิมพันที่ 25 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน อ่ะ มาดูกันสิว่า อีก 3 ครั้งสุดท้ายซอจะได้เงินรางวัลกันไปที่เท่าไหร่นะคะ ซึ่งเป็นอีกเกมหนึ่งในค่าย PS นะคะ ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ชื่อเกมว่า My Lord นั่นเองนะ วันนี้สำหรับวันศุกร์แบบวันสบายๆหยุดยาวกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน ไม่ทราบว่าใครเนี่ยเดินทางไปไหนกันบ้างนะคะ ส่วนซอลูซี่เนี่ยคิดว่าคงไม่ได้ไปไหนนะคะ รอบนี้นะคะ ก็คงคิดว่าอยู่บ้านสบายๆนั่นเองนะ ไม่อยากไปรถติดนั่นเองนะ มาพูดกันถึงเงินรางวัลที่ได้กันสักนิดนึง ตอนนี้ได้ไปที่ 514 บาทนะคะ ทุกคนกับ bet เดิมพัน 25 บาทนะคะ เกม My Lord นั่นเองนะ มา ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ้อลูซี่กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากซ้อลูซี่นั่นเองนะคะ วันนี้วันศุกร์นะทุกคนก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมสล็อตในค่าย PS นั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนในค่าย PS แล้วก็แนะนำเลยว่าให้เข้ามาดูที่ช่องของซ้อลูซี่ได้เลยนะคะ มีหลากหลายเกมในค่าย PS มากๆเลยนะคะ ที่ซอเข้ามาเล่นนะคะ มี trick การลง bet เดิมพันแล้วก็ช่วงเวลาที่แตกกันด้วยนะคะ ทุกคนต้องเข้ามาดูให้ได้เลยนะ แล้วเราจะได้รู้ว่า เกมสล็อตเกมไหนที่มันเหมาะกับเราอยากจะเล่นมากที่สุดนะคะอ้าว เมาส์เพลินมากมาเลือกกันก่อนสิคูณ2โบนัสก็แตกกันอีกรอบ2นะคะงั้นเลือกเป็นสีส้มละกันนะคะ มาสีส้มมาแรงนั่นเองนะทุกคน แต่ก็ได้ free spin รอบนี้กันไปที่ 8 ครั้ง แล้วก็ multiplier ไปที่คูณ 2 นั่นเองนะคะ เขาก็เหมือนกับคูณ 2 นั่นเองเนาะ อัตราการคูณสูงสุดในเกม My Lord ก็อยู่ที่คูณ 5 นะคะ แล้วก็ free spin เนี่ยสูงสุดที่ 10 ครั้งนั่นเองนะคะ โอ้โห นี่เวลาการหมุน free spin นี่คือรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย bet เดิมพันที่ซ้อลงไปก็จะอยู่ที่ 25 บาท แต่เราสะสมเงินรางวัลไปได้แล้วอยู่ที่ 1,326 บาทจุด50 สตางค์นะทุกคนโอ้โห มันสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมในค่าย PS นะคะ ก็อยากแนะนำกันเลยทีเดียวนะคะ ช่องทางการเข้าเกมก็เป็นช่อง Slot My Bet นั่นเองนะ ลองไปหาเล่นกันได้ เดี๋ยวซอจะแปะลิงก์สำหรับช่องทางการเข้าเกมเนี่ยเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ ลองกดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะ โอ้โห 800 ทุกคน ไม่รู้จะแบบพูดยังไงแล้วนะคะว่าค่าย PS เนี่ยเขาแตกจริงแตกจังมากๆเลยนะ แล้วก็เงินรางวัลนี้มันแตกง่ายมากนะ อยากให้ทุกคนเข้ามาลองเล่นกันนะคะสำหรับเกมในค่ายนี้นะ รับไปอีก 1,170 บาทนะคะโหสำหรับวันศุกร์แบบนี้นี่คือมีความสุขมากๆจริงๆนะ กับเงินรางวัลนะคะ ก็น่าจะราวๆ 2,000 กว่าบาทเลยนะสำหรับคืนนี้นะคะ ก็ซ้อลูซี่เองเนี่ยก็เล่นแบบเกือบทุกวันอะนะคะสำหรับเกม สล็อต My Bet นะในช่องนี้ แต่ว่าอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นกันนะคะรับรองว่าสนุกมากๆเลยนะคะ มาวันนี้ก็รับเงินรางวัลกันไปจุกๆเลยนะคะ อยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะทุกคนนะ 2,400แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยซอจะมาเล่นเกมอะไรในค่าย PS ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย